วันนี้เรามาลอง test เจาะเกราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับความแรง critical นะครับ สามสิบหก ก็คือใส่ rune Rampage นั่นเอง เกมนี้ก็ต้องดูกันไปยาวๆครับแล้วบอกเลยว่าฟอร์เรนติโนตัวนี้มีของครับ หมายถึงโหดนั่นเอง ไม่ได้มีของหมายถึงโปรนะ และเกมนี้เดือดมากครับ ยาวนานไปถึง ยี่สิบห้า นาที เป็นการ test item ที่สุดครับ บอกเลยว่าปรับเปลี่ยนหลายอย่างมาก ต้องดูกันยาวๆครับเกมนี้ คลิปนี้ทำเพื่อประกอบการตัดสินใจในการขอไอเทมที่เพื่อนๆขอเข้ามานะครับ ว่าใช้ดีหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช้ดีครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับเรียกได้ว่า ยี่สิบห้า นาทีเดือดเดือดกันไปเลย สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าผมเอา rune อะไรมา ที่นี่ก็เป็น เก้าจุดห้า อัตรา critical นะครับ คืออย่างนี้และเพจสิบ ตรงกลางสีม่วงนะครับ ใส่เป็นโทน และก็แอสซิเนตนะครับ อย่างละ ห้า ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น Dragon Claw นะครับ วันนี้มีเพื่อนขอเข้ามาว่าให้เล่น พวก Desperate Duel เจาะเกราะ สิบห้า ด้วย passive ของหยานอีก สี่สิบ บวกมูลา สี่สิบ นะครับ รวมทั้งหมดมันจะเป็นเจาะเกราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับ rune ความแรงที่ สามสิบหก นะครับ ประมาณนี้เลยที่เพื่อนๆขอเข้ามานะครับ วันนี้ก็ test เต็มประสิทธิภาพ <laughs> มา test อ่า ต้นเกมผมยังไม่รู้นะว่ามัน มันประมาณไหนครับ แต่เมื่อกี้ก็ซัดๆโดยเลือดผมไม่ค่อยลดเหมือนกันนะ เออ งงๆเหมือนกันครับ ผมคิดว่า rune item มันน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อาจจะพึ่งดวงมากมากเลยนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวต้องมา test ในตอน late game นะครับ ผมไม่เคยเล่น rune อันนี้เหมือนกัน นี่เพื่อนๆขอมาก็ test ให้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็สลับมาด้านตรงนี้นะครับ ดอกก็อยู่ข้างล่างครับ เราไหลมาด้านบนแทน โอเค อันนี้เราสบายใจแล้ว ป่าก็อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วป่าเป็นคนเก็บคีร่าเข้าไปด้วย ก็เป็นบูกันไปครับด้านล่าง เราก็อยู่กับฟาเรนิโนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเคลียร์นี้ปุ๊บเราลงเลย เคลียร์นี้ปุ๊บเราลงเลย ไปครับ รองเท้ามา ดาบสั้นแล้วก็ขึ้นเป็นเจาะเล็กแบบนี้ตามสูตรนะครับ ตามสูตร กดรวมครับ ตอนนี้จะเป็นสี่ต่อห้าเพราะผมมาแล้วนะจ๊ะ สี่ต่อห้าผมมาแล้วนะจ๊ะ ปุ๊บ ลุย เอาแค่นี้พอ โอ้โหยังโดนครับเอาแค่นี้พอแล้วก็มังกรเพื่อน ไฟกันจะนู่นนั่นโอ้โหฟอร์เรโนแอบเอามังกรนะครับแอบเอา Dark Slayer ให้เพื่อนไป โอเคตรงนี้ warp กลับแล้วก็ขึ้นไปรับเลนเหมือนเดิมครับ น่าจะใช่อืมไม่อยู่ตรงนี้ก็ตีมังกรอยู่ คือซับคือซับโอ้โหมันเอาสุดมันเอาสุดมันเอาสุด มีสวน เราจะยังไม่ warp ไปครับอย่างนี้ต้องหนึ่งต่อหนึ่งก่อนเพื่อความเร้าใจ เก็บสองไว้ก่อนนะครับเมื่อกี้เขา ulti ไปแล้วนะเหลือเราแค่ยังไม่ ulti แล้วเราจังหวะนี้เขาเก็บด้านบนแน่นอนครับอืมด้วยพฤติกรรมของเขาเก็บบนก่อน โอเค อ่ะประมาณนี้ อาจจะพึ่งดวงเยอะผมคิดว่าโรนี้พึ่งดวงเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบคลีมาด้วยแล้วกันนะในเกมเกมนี้ แต่ถ้ามันอะไรอะไรแบบว่า late เกินไปเกมตามเกินไปหรือว่าเกมทรงๆอะไรเงี้ยต้องมา test ไอ item กันอีกทีนะครับว่าผมจะออกแบบไหน เขาก็ยังไม่กลับนะเขาก็ creep อืมถ้าไม่ติด cri ก็คือไม่แรงเลยครับไม่มีความแรงเลย อ่ะ โอ้โห โอ้แต่ มาครับผมมาผมมาแล้วประมาณนี้นะถ้าผม test ให้ดูต้นเกมนะครับบางทีมันก็แรงที่ solo queue ได้ก่อนนะครับถ้ามันไม่ติด cri เลย แบบนี้เลยครับมันก็อาจจะเศร้าๆหน่อย ไม่มีความแรงครับ อืมก็ต้องรอติด cri อย่างเดียว เล่นลิงยังง่ายกว่าผมผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า <laughs> เล่นลิงง่ายกว่ามันออกถุงมือด้วยครับต้นเกมต้นเกม เอาไปแค่นี้พอครับโหแล้ว อ้อยเราเล่นอย่างสุด เพื่อนสามารถน่าจะดึงผมไปถึงต้นอ่า late game ได้ครับ จะพูดคำว่าต้นเฉย ไม่กลับนะครับผมเอา เอช พี แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อ ฟาร์มฟึบ วิ สเอา เรียบร้อยดีครับงี้ เรียบร้อยดีครับแบบนี้ very good ผมกด ulti ปุ๊บนะมาหลอกที่แบบว่า หันหลังมาเลยนะ มาหลอกที่แบบเข้าเต็มสูตร โอเคเคคลิปแล้วก็ว้าไปหาเพื่อนเลยครับไปเอาเลนกลางต่อ ไปก็ได้ ก็จะงกคีฟซะหน่อยจะเอารถ อืม ตีอะไร กดตีป้อมนะแต่อยู่ในระยะของศัตรูมันก็เลยตีฮีโร่ไปเนี่ยครับ โหแล้วอย่างสุด ไม่มี skill เด้อ เข้าไปก็ตายฟรีว่ะกูไปดีกว่าครับ ลาก่อนนะเพื่อน โอเคเรามา test กันเลยดีกว่านะครับเป็นเจาะเกราะเล็กกับ กับ Arcane Armor สีเขียวๆนะครับ ตอนนี้ item มันจะประมาณนี้ครับความแรงจะประมาณไหน อืม สู้ดิครับ โอ้ combo ผมไม่ค่อยดีว่ะ หายละ โอ้นี่หยาบ โอ้นี่หยาบ โอเคอันนี้ combo พลาดด้วยครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับผมดันขึ้นมาจนแบบสุดนะดันสุดเลยครับเพราะว่าเราเป็นลูอี้นะทีมเราผมก็จะค่อย warp ไปช่วยเพื่อนแล้วกด ulti เข้าไปแล้ว วิหาซ้ายขวาอู้ขวาขวาบางสุดขวาเลือดน้อยสุด ลาก่อนโอ้โหโดนทีราสวกเข้าไปนิดนึง ก็ว่า slow slow ครับ ประมาณนี้ก็เล่นกับฮีโร่ที่เพื่อนเอามาด้วยนะครับ เอามาประมาณไหนก็เล่นประมาณนั้นเนี่ยดันสามารถดันสูงได้เลย อันนี้ rune ก็ item เอ้ย item ประมาณนี้นะ มุรามาสะ Omni Arm เลยครับ อุ้ยยืนสายนี้มาหรอกได้เพื่อน มันกันกายภาพซะด้วยกันกายภาพแล้ว ทำ damage ไม่ทันโจ๊กเกอร์ครับผมคิดว่าเราต้องฟาร์มอีกสักนิดหนึ่งถ้าเปิดตัวบางๆไม่เร็วพอตายเองครับ มันจะเอาจริงนะเนี่ย เอาเหรอ ค่อยๆค่อยๆ combo ใจเย็นๆใจเย็นๆ ฟุบต้องออกแล้วว่ะต้องออกแล้วว่ะต้องออกแล้วว่ะ อ่ะเด็กก็ flick คืนก็ flick คืนแล้วนี้ถอยออกเลยครับ อ่าคราวนี้ เมมอยู่เมมอยู่ คราวนี้นะครับ เรื่อง rune กับ item ที่เราจะออกในเกมเกมเนี่ย rune เรามาเราอยากจะใช้กับคีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราเจอฮีโร่ประมาณเนี้ย ในเลนเราต้องออกตัดเลือดถ้าไม่ออกตัดเลือดตัดเลือดผมสู้ฟลอเรนติโนไม่ได้เลยอันนี้มันก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่สล็อตไม่พอนะครับเราอาจจะออกมาเป็นดาบแดงดาบคีได้นะครับแต่ไม่สามารถออกดาบแดงที่มีความแรงสูงสุดในเกมทางกายภาพได้นะครับ อืมก็มีแบบ ดาบตัดเลือดเออต้องพูดว่าดาบตัดเลือด มาเด็ ตอนนี้เพื่อนลด damage เอ้ยเพื่อนลดพลัง พลังชีวิตคู่ต่อสู้ให้หมดแล้ว อย่าติดคือครับตอนนี้ ไปไหนก็ไปไปเราเอาตอนนี้ โอ้ยได้คดีว่า อันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วเรื่อง rune กับ item มันไม่ mix and match กันนะครับ ก็ถ้าผมไม่ออก cri นะ rune ที่เอามามันก็จะ อาจจะ lucky แค่แบบตีแล้วติด cri แต่ว่าความแรงในการ cri อาจจะไม่แรงเท่าออกดาบ cri นะครับ ผมพูดซ้ำๆแบบ cri cri อะไรไม่น่ามึนกันนะ เออ item มันไม่ค่อย mix and match นะครับ รีบเชอร์มา ฟุบมาชุบ สีต้องออก ดิบเชอร์เนี่ยผมต้องเอาไว้กันใน fight ด้วยนี่เพราะว่าถ้าหยานออก item บางๆแบบเนี้ยมันโดนโดนเขาเรียกโดนโจ๊กเกอร์สวนได้เหมือนกันนะครับ เออตอนนี้ก็ลำบากเลย แต่ตัดสินใจยังไงก็ต้องขึ้นดาบดาบตัดเลือดไว้เนี่ยครับ ไม่ได้ว่ะ กลางซะเยอะเลย ใครขี้วะเนี่ยเราขี้ปะ น่าจะเป็นเราขี้นะ คีร่าก็ใส่รูนขี้เหมือนกันครับแต่ว่าแย่ง buff ฟ้าไม่ได้ เป็นนาทีที่สิบห้าพอดีครับตรงนี้ ชิบหายแล้ว อ่า ไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาครับไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาเดี๋ยวรอมาเล่นเขาเรียกว่ากันกันเอากันกันเอานะครับ อืม item สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบคีให้ก่อนแล้วกัน ดาบคีดาบคีดาบคีไปออกเกาะเกิดทำไมเออดาบคี แต่ตอนนี้ยังมี buff ของก็อสเลเยอร์ครับ อุ้ยแล้วโอ้ดันโดนมาหลอกปาดแบบนี้ แบบนี้เข้าสุดอารอปุ๊บหมดอ่าเรียบร้อยครับถอยแล้วลุย ขอบคุณครับผม โอ้ไม่กันนะกูตาย นี่ครับฮีโร่ก็ อันนี้ให้เครดิตเพื่อนเลยฮะผมรอดเพราะเพื่อน ไม่ได้เพื่อนนี่ผมแย่เลย ได้เกาะเกิดคีล่าไปครับ แล้วก็ถ้าเป็นประมาณนี้เขาจะใช้งักนิดนึงเออเขาต้องไปหาเลือดก่อนแล้วค่อยมาดันเลนต่อนะครับอาจจะ ได้ก๊อตแต่ว่าอาจจะไม่ได้บ้านเลยนะครับเมื่อกี้ผมทำได้ทำได้พอดีเลยเดี๋ยวน่าจะต้องแบบไฟก๊อตใหม่นะตรงนี้นะเออ การบุกเขาเริ่มแบบถดถอยไปแล้ว โอเคชิ้นส่วนสุดท้ายที่ผมได้มาก็จะเป็นดาบคริแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีดาบแดงเฟลิทูสนะครับไม่มีในความแรงที่กายภาพ item ที่มันแรงที่สุดในเกมอ่ะ ไม่มีนะตรงนี้นะครับ เราต้องออกแบบนี้จริงๆครับคือดาบแดงเอ้ยดาบตัดเลือดอ่ะผมต้องเจอฟอร์เรโนในในเลนอยู่แล้วเนาะเออใน fight ก็ดีเหมือนกันนะครับดาบตัดเลือดผมคิดว่าเกมนี้ต้องออกยังไงก็ต้องออกนะครับ เป็นฟอร์เรโนตายเพื่อนเราตายสี่ต่อสี่ครับเดี๋ยวผมไปทำเลนก่อนดีกว่าตอนนี้กอสเลเยอร์จะเกิดอีกห้าสิบวินาทีนะครับ และดันสุดอะ ดันสุดด้วยบอกเลย ปึ๊บไปเลยดีกว่า แบบนี้ โอเค มาที่เลนกลางแบบนี้ครับ จริงๆไปปิดคีร่าได้ตัวช้าเกินครับ เล่นดีๆเราไม่เข้าสุดนะเราจะค่อยๆเล่นครับเล่นกับโจ๊กเกอร์ ลำบาก ปุ๊บ ออกมาก่อนแล้วเขากด skill สองเข้าไปมัน flicker มันรู้แก้วว่ะ carry ตัวนี้มันรู้แก้วว่ะ อืมฟอร์เรโนไม่ก็เดือดกันนะ พอแล้วเพื่อน skill หมดมาหมดแล้ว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  โอเคยังเป็นคีร่าตายนะครับแล้วก็เป็นอ้อยตายผมคิดว่านะตรงนี้ก็ยังเอามังกรกันไม่ได้นะครับน่าจะต้องรอป่าก่อน ฟาร์มไปเลยครับตรงนี้ ตอนนี้ถามว่าพี่ของของครบแล้วในฟาร์มเราทำอะไรเดี๋ยวอ้อยซื้อเกาะเกิดหรือไม่ว่า มันอาจจะออกดาบแดงเออขาดรองเท้าออกดาบแดงเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ เอาฟ้าไปเลยอ้อยไม่น่าจะใช้ละ ตอนนี้ก็โซนๆไปครับรอเพื่อนโหแล้วเปิดจริงว่ะ เรียบร้อย เออมันต้องแบบนี้ดิวะ กว่าจะฆ่าโจ๊กเกอร์ได้ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ เมื่อกี้มาหลอกปาดแบบ true damage เลยนะแพ้ true damage ครับโจ๊กเกอร์ วันนี้เล่นสุดเลย เอาก๊อตได้แล้วครับ ขอตรงนี้นิดนึงอ่าไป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 เอาก๊อต แล้วก็ขายผมว่าก่อเกิดกันดีกว่าก่อเกิดกันดีกว่านะครับตอนนี้ flicker มันสี่สิบวิโจ๊กเกอร์ก็จะมี flicker เหมือนกันนะครับ น่ากลัว carry ตัวนี้น่ากลัวครับแบบยืนโคตรดีแล้วแบบไม่รู้แก้วด้วย <laughs> ล้วงไม่ล้วงไม่ง่ายครับตัวนี้ โอเควางไปด้านขวาผมทำเลนบนยาวๆครับ สวยงาม เมื่อกี้รูดป้อม รูดป้อมครับผมไม่สนใจนี่ offlane ที่ดีต้องรูดป้อม เดินอ้อมดีกว่า save พลังชีวิตนะครับ ถ้าปกติเดี๋ยวผมจะเดินเข้ามาแล้วแม่งเกมนี้เกมตึงครับ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ แต่ขวามาครับ ขวามา ให้เพื่อนต่อกลางไปเราขวา มันเล่นว่ะ หรือเชอร์มาลูกพ่อจังหวะ ขอให้ได้พูดคำนี้ว่าจังหวะสวน อ่าก็แรงอยู่ถือว่าแรงนะครับแต่น่าจะแรงด้วย item แล้วก็อาจจะติดคีย์แต่ผมมองไม่ไม่ทันว่ะเมื่อกี้เออ แล้วไถออกเพื่อจะเคลียร์ creep แล้วขอลองสับเทสักนิดนึง ก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นนะ ปาดโอ้โหไปติด ฟุตจอบปึ๊บ flicker flicker มันได้เคียวด้วย ชี้หายแล้วไปเล็บช่วยด้วย ช่วยด้วยเออไม่กดพาณิใส่กูเลย ว่ายังไงสิ jungle of the jungle แต่ว่า ออกกันไปทั้งคู่ครับ โอเคในเมื่อเกมมันตามไม่หมายถึงว่าเกมมัน late game มากเกินไปครับมันค่อนข้างเร็วสีอ่ะเดี๋ยวผมจะออกเป็นรองเท้าดาบแดงผมขายตัดเลือดทิ้งแล้วนะเออ จะมาลอง test damage ให้ดูเลยครับ ดาบแดงบวกกับดาบคีนะตอนนี้นะ แล้วดูเหมือนว่า คีราจะหลุดครับตรงนี้เมื่อกี้ไฟเอ้ยเมื่อกี้แอสซิดเราสู้กันหนึ่งหนึ่งครับ เอาละฝั่งเขาก็มาเติมกันดึงดึงหลังหน่อยเพื่อนดึงหลังหน่อยดึงหลังหน่อย ดึงไปอีกได้ไหมเออเพื่อนมาแล้ว ได้เลยเพื่อน สวยงาม ไอ้สวยจังหวะที่จวดเลย โอเคในเปลี่ยน item กันเยอะครับขายรองเท้าทิ้งซื้อก่อเกิดครับอีกนิดนึงเราจะได้ในส่วนก่อเกิดแล้ว แล้วก็ เขาตายไปสองตัว damage หลักๆเลยนะตีคองเลยครับ เพราะเขาเสียสามทางไปแล้วเหมือนกันแต่ถือว่าตึงเลยนะเกมนี้ ฝั่งเขาที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด score kill นะต้นเกมนี้ได้ว่าโคตรเดือด กว่าจะถึง scale late game ของเราแม่ง กำบัดอยู่อะ โอเค อ่ะ บวกก็ได้อ่ะ ถ้าจะขนาดนั้นละ อืมติดคีไปหนึ่งที คีแรงมากนะสองพันแปด สองพันแปดนะครับ ไอเทมขนาดนี้ไม่แรงให้ได้ไงอะ <laughs> ดาบแดง ดาบคี มุลาเอยอะไรเอย เจาะเกาะอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเรากด ulti ย้ำอีกรอบครับสำหรับตอนหยานกด ulti เราจะได้รับเจาะเกาะของ passive เขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับ อัตรา critical สามสิบสี่ สามสี่ เออแบบมันติดดีแบบนี้ดิวะ แล้วโคตรแรงครับ เอาละ จังหวะนัว อ่ะตีไปเพื่อน โอเค จบเลยครับ จังหวะสุดท้ายผมแอบเห็นนิดนึงตอนที่ผมสับคีร่านะ แรงมากนะครับ แล้วก็มาหลอกอะปาดปิดไปผมว่าผมสับไปประมาณ เจ็ดสิบอ่ะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สับครั้งเดียวนะ สับครั้งเดียวเพื่อนๆลองไปรีรีดูได้ผมคิดว่าผมน่าจะดูไม่ผิดนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สับครั้งเดียว อันติแล้วก็สับอีกครั้งหนึ่งอะ ประมาณนี้ครับ ก็ rune ผมคิดว่าหวังผลในเรื่องของ lucky มากเกินไป เออ rune อื่นที่ test มามันเล่นไม่ยากขนาดนี้นะ เออ ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากลองสำหรับ rune เซตไอเทมนี้ลองเลยครับ แต่ผมคิดว่าเล่นยากไปนิดนึงก็ประมาณนี้แล้วกัน test ให้ดูแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับ ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม บายสาวกัน สาว สาวชวนเล่น จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยแต่ปรากฏส่งยังไง